สนับสนุนโดย Triple M Magazine แจกฟรีทุกเดือนตามสถานีรถไฟฟ้า BTS สามารถคลิกอ่านออนไลน์ในรูปแบบอีบุ๊กได้ทาง Facebook Fanpage MMM Magazine On Air The Sereno แจ้งวัฒนะ 15 ทาวน์โฮมแนวคิดใหม่ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและทำโฮมออฟฟิศ GSB Pay จากธนาคารออมสิน กลับเข้าสู่รายการของเรานะคะ Triple M Magazine ค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรป่าละอูจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะที่นั่นเขาก็มีการเร่งเข้าไปตรวจสอบข้อมูลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เป็นคนไร้รัฐไร้สัญชาติคนเหล่านี้เกิดจากนะคะท่ามกลางสงครามที่เกิดขึ้นในอดีตวันนี้รัฐบาลเองก็ได้เร่งไปช่วยเหลือให้คนเหล่านี้นะคะได้มีการตรวจสอบพิสูจน์ข้อมูลไปที่นั่นไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรป่าละอูประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ
ประชาชนที่อยู่ในประเทศเขามีมานานแล้ว แต่ก็ไม่เป็นคนไทย คือเขาไม่ถือว่าเป็นคนไทยแท้จริง เขาอยู่และเกิดในเมืองไทย แต่ก็ไม่ได้รับประโยชน์ของความเป็นไทย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติเหมือนกัน เพราะว่าถ้าหากมีคนอยู่ในเมืองไทย และก็มีความน้อยใจมาก ไม่มีใครเอาใจใส่ ก็จะทำให้ความมั่นคงของประเทศด้อยไป ประเทศไทยมีพรมแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งทางบกและทางน้ำเป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตร จึงเกิดสถานการณ์ของการเคลื่อนย้ายประชากรข้ามชาติในลักษณะต่างๆได้ง่าย ทั้งการหลบหนีเข้าเมืองทั่วไป และการอพยพหนีภัยความตายจากการสู้รบ หรือความอดอยากยากจน เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก บางกลุ่มชาติพันธุ์เข้ามาอยู่เป็นเวลานานหลายสิบปี บางกลุ่มเป็นคนเชื้อสายเดียวกัน หรือเป็นญาติพี่น้องกับคนที่อยู่ในประเทศไทยมานาน โดยเฉพาะตามแนวชายแดน ภายหลังมีการกำหนดอาณาเขตของประเทศ กลุ่มคนเหล่านี้เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก อยู่ในสถานะของคนเข้าเมืองผิดกฎหมาย และเมื่อไม่อาจกลับประเทศต้นทางได้ จึงตกเป็นคนไร้รัฐไร้สัญชาติ
เป็นการปฏิบัติภารกิจของกรมการปกครอง ร่วมกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องสัญชาติและสถานะให้กับเด็กนักเรียนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนป่าละอูครับ ซึ่งส่วนหนึ่งเราได้จัดทำเข้าสู่ระบบการทะเบียนไว้แล้ว แต่มีอีกส่วนหนึ่งที่ยังเป็นบุคคลไร้รัฐไร้สัญชาติอยู่ คนที่จะมีสิทธิ์สามารถที่ได้สัญชาติไทยก็ดำเนินการให้สัญชาติ ถ้าไม่ได้ก็ดำเนินการให้สถานะว่าเขาจะอยู่ในประเทศไทยในสถานะใดได้บ้าง กระบวนการทำงานของเราจะไม่ตั้งรับ ผมเลยจัดบริการเชิงรุก เอาปลัดอำเภอ เอาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมายังพื้นที่เป้าหมาย และเราจะสอบข้อเท็จจริง รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด แล้วมาพิจารณาในเบื้องต้น ถ้าเข้าข่ายที่ดำเนินการได้ก็รวบรวมพยานหลักฐานโดยละเอียดเสนอนายอำเภอ หรือผู้ว่าราชการจังหวัดอนุมัติต่อไป
พออยู่ประเทศไทยตั้งนานแล้วพอเกิดจากประเทศไทย แล้วก็ ผมอยากจะทำงานที่เมืองผมเห็นเพื่อนๆเป็นป่าไม้แล้วก็ผมก็อยากจะเป็นด้วยชีวิตก็จะได้ดีขึ้นครับ
นักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มีบัตรประจำตัวประชาชนและได้มีสถานะที่ถูกต้องตามกฎหมาย
การที่ได้สัญชาติเนี่ยทำให้ได้เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับในเมือง เข้าไปสัมผัสกับความเป็นไทย ได้มีโอกาสทั้งในเรื่องการเรียน การทำงาน และก็ชีวิตความมั่นคงค่ะ
ดีใจครับภูมิใจมากๆ แล้วก็จะทำงานในส่วนนี้ตลอดไปจนกว่าจะเกษียณอายุราชการหรือว่าจนกว่าจะไม่มีโอกาสที่จะทำอย่างนี้แล้ว
วันนี้ไร้รัฐไร้สัญชาติมันเป็นความทุกข์ของชีวิตถ้าเราแก้ไขให้เขาได้เหมือนกับให้ชีวิตใหม่กับเขา ที่จะได้อยู่บนผืนแผ่นดินนี้ในฐานะคนไทยที่ถูกต้อง
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
คุณผู้ชมคะนับว่านะคะเป็นการสร้างรอยยิ้มและก็มีความสุขแล้วก็คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเป้าหมายของรัฐบาลนะคะที่ต้องการที่จะให้ประเทศไทยมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนเร่งลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเสมอภาคแล้วก็สิทธิเท่าเทียมกันเนี่ยดิฉันเชื่อว่าเป็นเป้าหมายที่อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะคะเอาละค่ะต้องขอบคุณนะคะเจ้าหน้าที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยที่ได้เร่งเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็มีการพิสูจน์ข้อมูลและไปพิสูจน์ในเรื่องราวต่างๆจนพวกเขาเหล่านั้นได้รับสิทธิและเสรีภาพมีความเท่าเทียมกันนะคะรายการของเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วเราจะปิดท้ายด้วยมิวสิกวิดีโอที่น่ารักน่ารักในการเร่งจัดเก็บข้อมูลจปฐ.หรือข้อมูลจำเป็นพื้นฐานประจำปี 2561 นะคะโดยคุณเจเน็ตเขียวค่ะนำเพลงมาร้องแล้วก็เป็นการรณรงค์ให้กับพี่น้องประชาชนตื่นตัวนะคะเพื่อให้ข้อมูลที่เป็นจริงกับคำถาม 5 หมวด 31 ตัวชี้วัดนะคะเราจะลาด้วยเพลงจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ประจำปี 2561 กับเพลงนี้กันเลยนะคะหลังจากนั้นดิฉันไลลาอินทรผลต้องลาจากคุณผู้ชมไปพบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาดีๆ 16:55 น.ถึง 17:20 น.ทางททบ 5 ทุกๆวันเสาร์นะคะสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ
หมู่บ้านเรานี้คุณภาพชีวิตดีมากมายหลายต่อ ใช้ข้อมูลจปท จากแม่และพ่อเป็นข้อมูลพื้นฐาน ช่วยกันทำงานผู้นำหมู่บ้านก็ตั้งใจมุ่งมั่น หนึ่งในข้อมูลนั้นข้อมูลยากจนให้มาก่อนดีดีเอาได้ข้อมูลเรียบร้อยต้องตรวจเช็คหน่อยเพื่อคุณภาพดีเอาให้ข้อมูลครบครันฉลองชาวบ้านอยู่ดีโชคดี